เฮ้ยบ้านผม บ้านผมกู
เก็บตามคนเข้าไป
แม่
เดี๋ยวหน้าดีๆเดี๋ยวหน้าดี
ครับ ครับแม่
ไป ข้างนอก
แม่เป็นไงบ้าง หนูอ้วนไหม หนูกินข้าวเยอะมาก เดี๋ยว ครับ แล้วน้องอ่ะ มีผู้อ่ะ แล้วแม่อยู่กับใคร ทุกวันอาทิตย์อ่ะเขาจะมีเยี่ยมญาติบอกให้วิวมาหาหนูบ้าง บอกหมีผู้ว่าอย่าดื้อเข้าใจปะ แม่ฟังหนูนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรกินอ่ะไปเซ็นร้านค้าแล้วบอกว่าเดี๋ยวหนูกลับไปจากทหารอ่ะ2 เดือนอ่ะกลับไปบ้านอ่ะเดี๋ยวหนูไปจ่าย ถ้าเกิดว่าไม่มีกาแฟกินไม่มีน้ำตาลกินอ่ะไปเซ็นแล้วบอกว่าเดี๋ยว2 เดือนหนูไปจ่ายหนูมีตังค์ หนูมีตังค์เงินเดือน ไอ้เขา เดี๋ยวก็รู้ไม่บอกหรอกมีเยอะก็แล้วกันเลี้ยงแม่ได้เลย แล้วกินข้าวยังเนี่ย อุ้ย อุ้ย เมื่อเช้านี้หนูกินปลาเอ้ยลูกชิ้นปลาแล้วก็ ต้มต้มจืดมั้งต้มจืดใส่ไข่มั้ง หนู หนูกินข้าวสามทัพพีอ่ะ แล้ว วิ่งไหวสิโหสู้ตายอยู่แล้ว หนูไม่หนีอ่ะ อ้วนไหม หนูอยากสมัครเพราะว่าญาติแม่ก็รู้ญาติเราหนูอยากให้แบบ เขาไม่ดูถูกแม่ไง เออแล้ว พอ พอฝึก2 เดือนเสร็จปุ๊บหนูก็ไปเรียนกศน เออ พ่อก็ถ้าไม่มีอะไรกินก็ไปเซ็นร้านค้าเอาอ่ะเดี๋ยวหนูกลับไปจ่าย บอกบอก บอกยายดำว่าให้โทรหาแม่อะเออเรื่องแม่เกดอ่ะเรื่องค่าไฟอ่ะช่วยไอ้ไม่ไม่ใช่ว่าช่วยดิคือหาคนไปจ่ายค่าไฟหน่อยไม่ใช่ว่าปล่อยให้แม่โดนตัด หนูไม่หนีหรอก หนูไม่หนีหรอกแม่ คนอื่นยังอยู่ได้ทำไมหนูจะอยู่ไม่ได้ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ ไปแล้ว ครับ ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย